สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้โดยเคค่ากันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Lingsha กันนะครับผมนะซึ่ง Lingsha เป็นตัวละครที่จะเข้ามาในส่วนของครึ่งหลังของ patch นี้นะครับผมนะซึ่งพูดตามตรงว่านี่คือหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนให้ความสนใจกันมากนะครับเพราะว่านี่คือตัวละครเฟื่องฟูที่ทำ damage แบบเป้าหมายหมู่ทุก skill นะครับพูดตามตรงคือไม่ต่างอะไรจาก path ปัญญาเลยนะครับผมนะแต่อยู่ใน path เฟื่องฟู นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของความสามารถในการ heal เนี่ยยังเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่านางเนี่ยสามารถ heal ได้เกือบทุก skill จริงๆเอาจริงๆแม้แต่ trait ของนางก็ใช้ heal ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง Lingsha กันเนาะว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง และจะคุ้มเปิดหรือเปล่านะครับผมและถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อน งั้นผมขอแนะนำแอปดีๆ อย่าง UgPhone ครับ นี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกม เล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ย แปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกันทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับ และแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด ผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Lingsha ครับอยู่ใน path เฟื่องฟูธาตุไฟนะครับ ซึ่งการโจมตีปกติของนางไม่ได้มีอะไรพิเศษครับผมนะ จนกว่าคุณจะไปอัพ trait นั่นเอง โดย trait Sylvan Smoke เนี่ยครับจะเพิ่มในส่วนของการฟื้นฟูไปอีก สิบ หน่วย เมื่อคุณปล่อยการโจมตีปกติครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยคือมันใช้ cost ulti เยอะมากๆนะครับ ใช้ตั้ง หนึ่งร้อยสิบ หน่วยเลย มาดูกันที่ skill ต่อสู้ครับ skill นี้เนี่ยจะทำความเสียหายเป็น skill หมู่ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะทำการรักษาปริมาณ เอช พี ของเพื่อนเนี่ยตาม เอ ที เค ของ Lingsha ครับ นอกจากนี้เนี่ยครับตอนกด skill ธาตุเนี่ยยังช่วยเร่ง action ของ summon ของเราด้วยครับ ซึ่ง summon เนี่ยก็คือมาจากในส่วนของพรสวรรค์เนาะ ซึ่ง summon ของเราเนี่ยจะนับเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับ นึกถึงตัวของอ่าหมูของโทปาสก็ได้นะครับผมนะ หรือ Lightning Lord ของอ่าจิงหยวนนะครับผมอะไรอย่างนั้นเลยก็คือจะเป็นการทำ damage ต่อเนื่องออกมา โดยตัวของ summon เนี่ยจะมีความเร็วพื้นฐานตอนต้นเลยเนี่ยคือ เก้าสิบ หน่วยครับผม และมีจำนวนการ action ทั้งหมด สาม ครั้งครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตัวเลขที่คุณเห็นข้างล่างที่ผมซูมให้ดูเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นศูนย์ตัวของน้องกระต่ายของเราเนี่ยมันจะหายไปนะครับผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวเลขเมื่อไหร่ก็คือตัวของกระต่ายเนี่ยสามารถย่ำกระหม่อมมอนได้กี่ครั้งก็คือตามจำนวนเลขนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันสามารถ stack ได้มากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ ห้า ครั้งด้วยกัน ซึ่งนอกจากตัวของกระต่ายเนี่ยจะช่วยทำ damage แบบ เอ โอ อี ทั้งสนามให้เราแล้วเนี่ยครับยังมีในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตให้อีกด้วย ซึ่งฟื้นฟูเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค Lingsha นะครับบวกอีก สามร้อยหกสิบ หน่วย ซึ่งถือว่าจริงๆก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมนะ เพราะว่านี่คือแค่ สอง skill ก็ heal ทั้ง สอง skill แล้วนะครับ ทั้ง skill ต่อสู้แล้วก็พรสวรรค์เลย ซึ่งยังมีในส่วนของ trait อีกนะครับที่สามารถ heal ได้อย่างตัวของ Trait Ember Echo ที่ถ้าเกิดว่าเรามี stack action ของตัว summon ของเราอยู่เนี่ยครับ และตัวละครตัวใดตัวหนึ่งของเราได้รับ damage จนทำให้เลือดของเราเนี่ยน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ เจ้าตัวของ summon ของเราที่เป็นกระต่ายเนี่ยก็จะออกไปย่ำกระหม่อมครับใส่มอนทำให้สามารถฟื้นฟูกลับมาได้อยู่ดีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจะทำการล้าง debuff ให้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับตัวของ trait นี้ยังมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่ามันมี cooldown สอง turn เลย เพราะงั้นเนี่ยเราไม่สามารถรับ damage หนักๆอย่างต่อเนื่องได้นะครับผมนะ แต่ว่าถือว่าเป็น trait หนึ่งที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยปลอดภัยขึ้นเยอะนะครับผมนะพอมี trait นี้ อาจจะเป็นเพราะว่า Lingsha เนี่ยมันไม่ได้ heal แรงเวอร์ แต่ว่ามัน heal ได้หลายฮิตนะครับ ก็คือ heal ได้จากหลาย skill นี่ยังไม่รวมกับท่าไม้ตายนะครับผมนะ ซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะเผลอไผลได้ โดยสถานะเผลอไผลเนี่ยครับจะทำให้เป้าหมายได้รับ damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn ครับ นอกจากนี้เนี่ย skill นี้เนี่ยยังทำ damage เป็นเป้าหมายหมู่ด้วยนะครับผมนะ ก็คือทั้งสนามเลย แล้วก็ heal เลือดให้กับเราด้วย โดยคิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค บวก สามร้อยหกสิบ หน่วย เท่ากับในส่วนของพรสวรรค์เลยนะครับ คือ heal จำนวนเท่ากันเลย นอกจากนี้เนี่ย ulti ยังเร่ง action ให้กับตัวของ summon หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ก็คือถ้าเกิดคุณกด ulti ปุ๊บตัวของน้องเอ่อกระต่ายของเราก็จะออกมาย่ำกระหม่อมใน turn ถัดไปทันทีนะครับผมว่าง่ายๆและ trait สุดท้ายครับ trait นี้เนี่ยจะหมดปัญหาตัวของ Lingsha ได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากที่เราอ่าน skill มา Lingsha เหมือนจะมีปัญหาคือนางต้องปั้น เอ ที เค เยอะมากๆ เพื่อให้ตัวเองเนี่ย heal แรงถูกไหมครับ และตัวเองยังต้องเล่นเอฟเฟกต์ทำลายล้างอีก เพราะงั้นเนี่ยการที่คุณจะใส่ทั้ง เอ ที เค แล้วก็เอฟเฟกต์ทำลายล้างลงไปเดี๋ยวน่าจะทำให้ตัวละครตัวนี้บาง เพราะงั้นเนี่ย trait นี้จะมาแก้ปัญหาครับ นั่นคือในส่วนของ trait Vermilion Warp ครับ โดย trait นี้เนี่ยจะทำให้ เอ ที เค และปริมาณการรักษาหรือว่าโบนัสการรักษาของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้น โดย เอ ที เค จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเอฟเฟกต์ทำลายล้าง และปริมาณการรักษาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ของเอฟเฟกต์ทำลายล้างครับ แปลว่าตัวละครตัวนี้คุณต้องปั้นเอฟเฟกต์ทำลายล้าง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รับ เอ ที เค ฟรีๆ ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับโบนัสรักษา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่เขาได้ เอ ที เค เยอะมากๆจาก trait ตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเปลี่ยนตัวของเสื้อเป็นอย่างอื่นได้ครับคุณอาจจะใส่เป็นโบนัสรักษา ถ้าเกิดอยากจะให้มัน heal แรงสุดๆนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะ save ชีวิตแบบสุดๆไปเลย คุณเปลี่ยนเสื้อเป็น เอช พี ก็ยังทำได้เลยครับ หรือจริงๆ คุณจะเปลี่ยนตัวของช่องโอบก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยช่องโอบกับช่องเสื้อเนี่ยค่อนข้างอิสระ อย่างช่องเสื้อเนี่ยคุณสามารถใส่โบนัสรักษาใส่ เอ ที เค หรือใส่ เอช พี ก็ได้ แต่ว่าถ้าคุ้มสุดผมมองว่าใส่เป็นโบนัสรักษานะ และช่องโอบเนี่ยเราก็สามารถใส่เป็น เอ ที เค หรือ เอช พี ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอ ที เค เราค่อนข้างเยอะและจาก trait นะครับผม แต่นั่นแหละถ้าเกิดอยากจะให้ heal แรงสุดๆเลยก็คงจะต้องใส่เป็นเสื้อโบนัสรักษา แล้วก็โอบ เอ ที เค ครับ แต่ก็จะบางมากๆนั่นเองและแน่นอนว่าด้วยความที่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจำเป็นต้องใส่เอฟเฟกต์ทำลายล้างจาก ที่ trait มันบอกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยเซตที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือจะเป็นเซตเดียวกันกับตัวของไฟไฟเลยครับ แต่ว่าสร้อยเนี่ยเราจะใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานแทนเนาะเพื่อให้เราสามารถปั๊ม ulti ได้บ่อยๆนะครับผมสรุปรวมๆใน ซี ศูนย์ นะครับจากที่อ่านความสามารถมันทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ พูดตรงๆคือน่าจะเป็นทางเลือกให้กับคนที่อยากจะปั้นตัวทีมเบรกเนี่ยเพิ่มมาอีกทีมนะครับหรือว่าอยากจะเอาตัวละครที่ หรือว่าอยากจะทำให้ตัวทีมเดิมที่เป็นทีมเบรกของคุณเช่นทีมไฟฟลายทีมมีนาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจบไวขึ้นครับเพราะพูดตามตรงตัวละครตัวนี้เนี่ย ผมมองว่ามันคล้ายๆกับกาลเกอร์อัปเกรดครับแต่ว่ามันเก่งในเรื่องของการเบรกเนี่ยมากกว่ากาลเกอร์และก็ heal ได้แรงแบบ เอ โอ อี นะครับผมแถมยังสร้าง damage ได้ถี่กว่ากาลเกอร์ด้วยแล้วก็แน่นอนครับว่าล้างสถานะทั้งทีมไม่ได้เหมือนกาลเกอร์ที่ล้างทีละตัวครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เหมือนสร้างมาเพื่อ power creep กาลเกอร์นะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าแต่ใดก็ตามตัวของกาลาเกอร์เนี่ยมันใช้ดีโดยปกติของมันอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครที่สามารถใช้กาลาเกอร์จบศูนย์ cycle ได้ในในเอ่อ ไอ ดี ของตัวเองอยู่แล้วผมมองว่า Lingsha อาจจะไม่ได้จำเป็นกับ ไอ ดี คุณขนาดนั้นยกเว้นว่าคุณจะขาดตัวของตัวละคร heal จริงๆเช่นคุณอาจจะไม่มีเฟื่องฟูห้าดาวตัวอื่นเลยเช่นคุณไม่มีหัวหัวคุณไม่มีหลัวชาอะไรเงี้ยเออตัวของ Lingsha ก็จะน่าสนใจขึ้นมามากครับแต่ถ้าเกิดคุณมีตัว sustain ใน ไอ ดี ของคุณมันเยอะอยู่แล้วคุณมีแบบอเวนเจลีนคุณมีนู่นคุณมีนี่ผมมองว่า Lingsha น่าจะเป็นแค่ตัวละครทางเลือกว่าจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้มากกว่าครับแต่ที่แน่ๆ Lingsha จากที่ดูเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งในโหมด Pure Fiction จริงๆครับเพราะงั้นใครที่ Pure Fiction ไม่ตันเปิด Lingsha มาได้ไหมก็บอกได้เลยว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับเพราะว่า Lingsha น่าจะช่วยให้คุณเนี่ยจบตัวของ Pure Fiction ได้แต้มเยอะขึ้นมากๆนะครับผมเพราะว่าเออมันทำ damage เอ โอ อี แบบทั้งสนามเกือบทุก skill เลยนั่นเองแถม damage ที่สร้างออกมาอย่างหลักแสนด้วยเพราะงั้นเนี่ยมันเป็น healer ที่ทำ damage ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมในห้องของ Pure Fiction เนาะ ทั้งหมดของ Lingsha ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะไม่น่าจะมีอะไรนอกจากนี้และยกเว้นว่าจะเป็นในส่วนของการไกด์ตัวละครซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคลิป full guide ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมนะแต่แน่นอนว่าคนสมัครสมาชิกจะได้ดูก่อนนะครับผมนะสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไปและขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยครับแต่วันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับผม